สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ น่าอาจจะมัวไปนิดนึงนะคะ ภาพมันย้อนแสงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปพักเบรกระหว่างวันนะครับ ก็คือประมาณว่านะครับ อาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ข่าวนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ระหว่างวันนะครับ ก็วันนี้นะครับโอ๊ตก็เปิดท้ายรถไว้นะครับ พอดีโอ๊ตก็ไปนะครับจะเปลี่ยนถุงลมนิรภัยนะครับ ที่อยู่ที่พวงมาลัยนะครับของ Honda ฟรีนะครับ แต่ว่าเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ เพราะว่าดูวันผิดนะครับ น้องสาวโอ๊ตดูวันผิดก็เท่ากับว่าไป ไม่เป็นไรเนาะเสียเวลาไป1วันแล้วก็ไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าคือนะครับระหว่างนั้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโอ๊ตก็เปิดไปหาร้านกาแฟไลฟ์สด นะครับ ซึ่งร้าน ที่โอ๊ตนั่งร้านกาแฟตรงนั้นนะครับ ก็พี่ๆ FC ที่อยู่ในไลฟ์สดเมื่อกี้นะครับ ช่วงเช้าก็จะเป็นสวนนะครับทวีชนนะครับเป็นสวน ในแนวนะครับรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เป็น ที่นิยมของการจัดสรรแล้วก็การสังสรรค์สัมมนาประชุมต่างๆนะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับที่อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ก็ สนุกเลยทีเดียวนะครับ มีพี่ๆ FC มากันเยอะนะครับเนาะ ก็คุยกันแบบสไตล์กันเองกันเองแบบโอ๊ตนะครับ ก็วันนี้นะครับโอ๊ตก็จะมีนะครับคอนเทนต์ DIY แล้วกันนะครับเนาะมีก็ไปได้กระบองเพชรมานะครับ ได้กระบองเพชรมาที่ราคาแบบ ถูกเกินคาดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นร้านใหญ่ ๆ ที่เขาขายกระบองเพชรแบบหายากอะไรแบบนี้ก็จะอาจจะราคาที่แพงกว่านี้นะครับ แต่โอ๊ตได้มา 2 ต้นนะครับ แล้วก็ต้นอีกต้นหนึ่งก็เสน่ห์จันทร์ก็ขายข้างทางก็ขายถูกอีกนะครับ ก็โชคดีนะครับแล้วก็ซื้อไว้ก็เอามาช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง celebrate หรือว่าเป็นช่วงการเฉลิมฉลองของคริสต์มาสนะครับพอดีต้นกระบองเพชรต้นที่โอ๊ตได้มานะครับ มันจะมีส่วนละไม้คล้ายคลึงนะครับคล้ายๆกับต้นคริสต์มาสหรือว่าสะเก็ดดาวหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก่อนอื่นนะคะก่อนที่โอ๊ตจะไปนะครับที่ท้ายรถแล้วก็เอามาให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะครับในต้นของกระบองเพชรนะครับโอ๊ตก็จะ <clears throat> จริงๆแล้วนะครับโอ๊ตก็สะสมกระบองเพชรนะครับ อาจจะไม่มากนะครับ ก็จะมีตรงนี้ปลูกนะครับ แล้วก็นี่ด้วยนะครับรักมากเลยนะครับ อันนี้ก็โอ๊ตก็ไม่เคยเห็น ที่ไหนนะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับโอ๊ตเรียกของโอ๊ตนะครับ จริงๆแล้วก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะแบบที่กำกับมาตอนซื้อนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่โอ๊ตจะเรียกง่ายๆนะครับไมโครโฟน ตอนแรกนะครับมันก็จะเป็นไมโครโฟนแบบกลมๆนะครับ แต่ตอนนี้โอ้โห มันโตขึ้นเยอะมากเลยนะครับ และก่อนที่จะไปดูกระบองเพชรนะครับโอ๊ตก็จำได้ไหมครับ มีวันหนึ่งที่โอ๊ตไป นะครับ หาซื้อนะครับ สตูหรือว่าโต๊ะนะครับเล็กๆสำหรับเวลาไลฟ์สดแล้วก็สามารถวางของได้นะครับ คือก็ตอนแรกก็อยากได้โต๊ะเล็กๆที่มันสามารถประหยัดพื้นที่นะครับ ปรากฏว่านะครับได้อะไรที่แบบเกินคาดนะครับ ก็เป็นสไตล์และดีไซน์ใหม่เป็นโต๊ะนะครับที่วางสินค้าของลุงพล TP Skin แล้วก็กาแฟได้ด้วยนะครับ มี 3 ชั้น โอ้โห ถูกใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาเป็น ราคาก็ 300นะคะ350 บาทนะครับ จาก 390 ลด 40 บาทนะคะเป็น 350 แต่ว่ามันเป็นไม้สัก ไม้สักจริงๆเลยนะครับของแท้ไม่ใช่ไม้อัดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตจะทำ DIY ก็คือจะทาเป็นสีขาวนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะก็จะทาเป็นสีขาวด้วยนะครับ ก็จะมีสีที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะทาเป็นสีขาวเคลือบมันตรงนี้นะครับ เพราะว่านะครับคอลเลกชันของโอ๊ตก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับตัวโอ๊ตเคยสั่งแบบไม้อัดนะครับ ตอนนั้นสั่งไม้อัดก็ราคาไม่150เองนะครับ ที่อยู่ที่ระเบียงหลังบ้านโอ๊ตเนาะแต่ตอนนี้นะครับโอ๊ตจะไปเอาของจากลงจากรถที่ท้ายรถก่อนนะครับ ซื้อต้นไม้นะคะ เพราะว่า จะเอาไว้ประดับบนโต๊ะนะครับ ที่เวลามีการไลฟ์สดนะครับ ก็จะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับต้นคริสต์มาสนะครับแล้วแลดูเหมือนตรงหนามๆมันเป็นดาวแฉกๆนะครับ มันเหมือนดาวนะครับระยิบระยับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ต้นนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงนะครับ มันจะมีส่วนที่โคนมันเสียโอก็เลยขอต่อรองราคานะครับ ก็ไม่แพงนะครับ100 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมานะครับ แล้วก็ได้กระถางมาด้วยนะครับ กระถางก็นะครับ เมื่อกี้แบตมันเหลือแค่ 5%แล้วก็มันเครื่องมันร้อนด้วยโอก็เลย นะครับไม่ได้ทำคลิปของร้าน กระถางนะครับ เดี๋ยววันหลังไปทำคลิปกระถางอีกนะครับ ร้านกระถางมีให้เลือกเยอะมาก เป็นกระถางเซรามิกที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ ราคาก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็น กระบองเพชร ไม่โอ๊ตไม่รู้จักชื่อพันธุ์นะคะ แต่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับปะการังนะครับโอ๊ตก็จะเรียกชื่อมันว่าปะการังนะครับ และโอ๊ตเคยปลูกต้นนี้ครั้งหนึ่งนะคะ จากรุ่นพี่ให้โอ๊ตมานะครับ แต่ว่ามันเป็นพาเรานะครับ ที่โอ๊ตมีอยู่ มันจะไม่เป็นแตกหน่อเป็นกิ่งก้านสาขาแบบนี้ มันจะเป็นแบบพังผืดผืนเดียวเลยนะครับ ไม่มีหน่ออะไรเลย อยู่ข้างบนระเบียงบ้านโอ๊ตนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเทียบคู่กันนะครับ แล้วตรงนี้ด้วยความที่มันมี งอกออกมาเยอะนะครับคล้ายๆปะการังโอ๊ตก็สามารถขยายพันธุ์ได้ในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้ก็ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ได้มา2ต้นนะครับ แล้วอันนี้คือไปซื้อที่สวนทวีชนนะครับ ซึ่งเป็น รีสอร์ทที่มีสวนสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็ขายต้นไม้ด้วยนะครับ ขายต้นไม้ แล้วอันนี้นะครับเป็นของชาวบ้านนะครับ เขามาขายข้างทางนะครับ แล้วโอ๊ตก็เลยอุดหนุนนะครับ ก็เห็นว่ากระถางมันก็สวยดีด้วยนะครับ แล้วนะครับในส่วนของเสน่ห์จันทร์ที่อยู่ที่บ้านโอ๊ตฝั่งนู้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ใบมันโดนแดดมากๆนะครับโอ๊ตมันก็เลยทำให้ ใบมัน โดนแดดนะครับ มันก็เสียมันก็เหี่ยวนะครับ โอ๊ตก็เลยจะเอาตรงนี้ครับไปเติมนะครับ ให้มันแบบมีใบเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าใบมันร่อยหรอเพราะโอ๊ตตัดมันนะครับ ตัดมันเพื่อที่จะให้เร่งให้ใบใหม่มันงอกขึ้นและไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมันมีหน่อใหม่ เกิดขึ้นมาอีกด้วย เดี๋ยวโอ๊ตจะแยกขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น นะครับ โชคดีนะครับ กระถางมันเป็นอะไรที่แบบ น่ารักมากนะครับ มันเหมือนเป็นคล้ายๆกับสีนะครับ คล้ายๆกับสังกะสีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์นะครับ แล้วจะเอาไปเติมด้วยนะครับ ในกระถางเก่านะครับ โอ๊ตใช้เทคนิคแบบ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็จะไปละเอา กระถางสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็จะปิดรถ มาแล้วนะครับ โอ๊ตลืมหินนะครับ คือซื้อหินมานะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นรถ จำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไว้ให้หรือเปล่านะครับ ลืมไว้ที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับเอาหินครับอันนี้ก็เป็นนะครับ น้องสาวโอ๊ตให้กระบองเพชรน้องสาวไป แล้วก็นางก็ทำหัก1อันนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตก็จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี แล้วเดี๋ยวจะมาปลูกนะครับ ทำการปลูกแล้วก็จะเรียงไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นของที่ได้มาวันนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ก็รอชมนะครับว่า โอ๊ตจะมีอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ๊ตก็ซื้อมานะครับ ก็เป็นร้านขายกระถางนะครับ ก็เลือก มานะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่มีรูนะครับ เขาก็จะมีเครื่องเจาะรูให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกระถางที่สีขาวนะคะ เพราะโอ๊ตมีกระถางส่วนมากจะเป็นสีขาว แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนสีเงินๆนะคะ เป็นเหมาะกับเทศกาลนะครับ คริสต์มาสเลยทีเดียวนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ๊ตคิดว่าโอ๊ตซื้อจ่ายตังค่าหินแล้ว แล้วก็น่าจะลืมยกมานะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคลิป โอ๊ตอาจจะทาสีโต๊ะตรงนี้นะครับ โต๊ะที่เป็น stool นะครับ stool ก็คือเป็นโต๊ะเล็กๆนะครับสำหรับวางของเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวนะครับ คลิปต่อไปนะครับ มาดูว่าโอ๊ตจะ decorate หรือว่าตกแต่งยังไงนะครับ ให้มันสวยงามเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity